สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เคยไหมคะบางครั้งเพื่อนของเราได้โพสต์ข้อความต่างๆ ไว้ตรงหน้าไทม์ไลน์หรือว่าหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนรวมถึงคนอื่น แท็กรูปมาที่เพื่อนของเราหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แล้วเราต้องการค้นหาพวกโพสต์เหล่านั้น หรือว่าคำเหล่านั้นนะคะ อย่างเช่น เพื่อนอาจจะโพสต์ขายสินค้าบางตัว เช่นโทรศัพท์หรือว่าเสื้อผ้าค่ะ ตอนที่เพื่อนโพสต์เราอาจจะยังไม่สนใจ แต่ต่อมาเราเกิดสนใจในสิ่งนั้น รายละเอียดคือยังไงใช่ไหมคะ ก็วันนี้เราจะไปดูวิธีการค้นหาพวกโพสต์ต่างๆ ที่เพื่อนเราเคยโพสต์หน้าไทม์ไลน์หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนของเรา วิธีการก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook เลยนะคะ คลิกไปเลยนะคะ เราจะค้นหาที่เพื่อนเราโพสต์ไว้ในหน้าโปรไฟล์ใช่ไหมคะ ตรงหน้าหลักก็ให้เรามาคลิกที่รูปโปรไฟล์เรานะคะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วเราก็มาเลือกเพื่อนของเรานะคะ ว่าเราต้องการค้นหาโพสต์ของเพื่อนเราคนไหนสมมติปุ้ยเลือกเพื่อนคนนี้นะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเขาแล้วใช่ไหมคะ เราเลื่อนลงมาใช่ไหมคะ สมมุติว่าเพื่อนคนนี้เขาเคยมาแชร์เกี่ยวกับช่องนี้โมโน 29 นิ้วแล้วเราต้องการเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือก keyword ใด keyword หนึ่งตรงนี้ค่ะที่เป็นเนื้อความของข่าวเดี๋ยวปุ้ยจะใช้เป็นน้องโอโต้นะคะ ตรงนี้ ให้เราเลื่อนขึ้นไปนะคะ ตรงนี้จะเห็นจุด3จุดตรงโปรไฟล์เพื่อนเราใช่ไหมคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ มาถึงหน้านี้ก็มาที่ค้นหาโปรไฟล์นะคะ แล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าค้นหาในโพสต์รูปภาพ ก็ค้นคำว่าน้องโอโต้ค่ะ แล้วก็กดค้นหานะคะ กดค้นหาตรงนี้ค่ะ ก็จะเข้ามาที่หน้าที่เขาเคยโพสต์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ ก็ลองคลิกเข้าไปนะคะ เราก็สามารถหาสิ่งที่เขาแชร์หรือว่าสิ่งที่เพื่อนคนนี้เขาโพสต์ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคอมเมนต์หรือว่าเพื่อนของเพื่อนคนนี้เขาเข้ามาคอมเมนต์ในโปรไฟล์เพื่อนคนนี้ก็ได้นะคะ ในโปรไฟล์ของเพื่อนคนนี้แล้วเราคีย์คำนั้นก็สามารถค้นหาได้ หรือว่าคำที่เราคอมเมนต์กับเพื่อนคนนี้ในการแสดงความคิดเห็นต่างๆค่ะ ขอแค่ให้เราจำ keyword พวกนั้นได้ก็สามารถที่จะค้นหาได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้นะคะสำหรับใครที่ต้องการค้นหาสิ่งที่ต้องการที่เพื่อนเราโพสต์ไว้อะค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ